ยาง Yokohama 265/65/R17 วันนี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับ ก็มีเวลาก็เลยอัดคลิปไปเลย เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ผมคงไม่ได้ถ่ายไปเพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ ก็เป็นปีนี้นะครับ ปีนี้24วิคที่24เขาบอกว่าเพิ่งจะมาส่งที่ร้านนะครับ ก็เลยเปลี่ยนซะเลย ราคาก็ 5,490 นะครับ ลดแล้วนู่นนี่นั่นก็เหลือประมาณ 5,200 เศษๆนะครับ ก็ดูแล้ว ดอกยางเขาสวยดี แก้มยางก็มีตัวหนังสือสีออกขาวๆให้ด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะเล่นตัว B ก็ราคาเกือบ 7,000 นะครับต่อเส้น เพราะ ราคาค่อนข้างสูงช่วงนี้เศรษฐกิจ เราก็ต้องการ save ค่าใช้จ่ายนะครับ เลยมาเปลี่ยนมาเล่นเป็น Yokohama ก็ลงมาเกือบ 2,000 ก็มาเล่นตัวนี้ดีกว่านะครับ save เป็นค่าใช้จ่ายไป เปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องหรือเปลี่ยนของเหลวอย่างอื่นๆของรถได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปใช้ ตัวดั้งเดิมตัว B อะไรนะครับยางติดรถ ไม่รู้ราคาจะสูงไปถึงไหนครับ ก็มาเล่นตัวนี้ดีกว่า ก็ ลองวิ่งดูนะครับสักระยะหนึ่ง ก็ตอนแรกนึกว่าจะเป็นยางมันจะเสียงดังเป็นยาง AT ก็เงียบดีนะครับ ลูกจะนุ่มกว่าไอ้ตัวยางเดิมที่ติดรถตอนนั้นมันก็ดอกก็เริ่มแข็งนะครับ หลายปีแล้ว กระด้งกระด้างเวลาขึ้นเนินตกทางไม่เรียบแล้วมันกึกกึกกักกัก ตัวนี้ลองเปลี่ยนดูแล้ววิ่งแล้วก็นุ่มดีครับ ไม่เห็นจะมีเสียงอะไรครับ เพื่อ เพิ่มความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิกที่ท่านไหนที่ลังเลว่าจะใช้ ยางรุ่นนี้ครับเนี่ยผมว่ามันสวยดีนะครับ ทั้งดอกมองด้านข้างมองที่ดอกยางก็สวยดี นี่ครับ ยางเนี่ยผมส่วนมากผมจะดูที่ลายดอกก็มองด้านข้างนะถ้าสวยก็ถูกใจก็ซื้อนะครับ ตัวอื่นก็ยี่ห้ออื่นก็มีนะครับราคาก็ใกล้เคียงกันแต่ผมไม่ชอบดอกยางนะครับ ลายมันดูเรียบเกินไปนี่ยังโอเคนะครับ มันดูสวยดู แล้วมันสบายตาดูแล้วมันโอเคมันยังเข้ากับ สภาพรถหน่อยนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งมันเส้นมัน ลายดอกมันเรียบๆตรงๆไงไม่รู้ครับราคาก็ สูสีใกล้เคียงกัน ผมเลยมาเล่นในตัวนี้ดีกว่า มองแล้วมัน สบายตาดีมันสวยดี ก็เผื่อใครที่ลังเลนะครับ ลองมาเล่นตัวนี้ดู 5,400 ลดเหลือประมาณ 5,200 ครับ ปลายปีแล้วเปลี่ยนไว้เผื่อไว้ไปท่องเที่ยวได้สบายใจนะครับ ลองแวะไปดูนะครับ ร้านไหนมีโปรโมชั่นดีๆอยู่ที่ประมาณสัก 5,000 ต้นๆก็ ไปจัดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมา นุ่ม ขับสบายครับ โอเคครับ